ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับวิถีชีวิตพอเพียง มื้อนี้ กับน้องหมาดุกดิกน้องหมาปีโป้ กำลังคุยกันอยู่ ฮักกันดีคืออย่างเดียวพี่น้องเนี่ย น้องหมาโคลาบ่อยู่มื้อนี้ไปทางใดหมู่ ดุกดิก บ่ติดสาวไว้มื้อนี้น้องยำน้องหมาดุกดิกเนี่ย นั่งเฝ้ายางน้ำก้น กำลังพาพี่พาน้องเข้ามา มื้อนี้ได้ต้นไม้มาเพิ่มครับพี่น้อง วิถีชีวิตพอเพียง มื้อนี้ตลาดนัด แม่บ้านก็เลยไปซื้อ ซื้อต้นผักหวานมาเพิ่มอีกครับพี่น้องนะ ได้ต้นกล้าต้นผักหวานมาอีก ประมาณสิบกว่าต้นครับ เพิ่นขายต้นละเศร้าบาทด้วยพี่น้อง พร้อมกับต้นพี่เลี้ยงเนาะ วิถีชีวิตพอเพียงก็เดี๋ยวลง สวนหน่อยๆของวิถีชีวิตพอเพียงให้มันเต็ม อีกหลายอยู่แล้วครับก็ทยอยลงอย่างสี่แล้วครับพี่น้อง ยามตลาดนัดเพิ่นก็เอามาขายเนาะพืชผัก วิถีชีวิตพอเพียงก็ถือ เจ้าว่าอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เท่ากับลงไปเที่ยวหนึ่งครับ พอได้เพิ่มได้เติมเนาะ สวนน้อยๆนี่แหละครับพี่น้อง ลงให้เต็ม น้องม้า น้องม้าดุกดิกขายางน้ำก้น แต่ว่าบ่ให้เข้าสวนน้ำหรอกครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องหมาดุกดิกไปเหยียบผักปลูกผักไว้หลาย กล้าผักไปเติบหนึ่งอยู่ ห้ามเข้าไปสวนได้ลูกเข้าใจ อยู่ข้างนอกมันนี่บ่ให้ที่เข้าไป น้องหมาดุกดิก ห้ามเข้าไปในสวน อยู่ข้างนอกเด้อเดี๋ยวพ่อก็ไปเบิ่งสวนก่อนหม่องสิลง หม่องสิลง ต้นผักหวานจ้ะพี่น้องอันนี้เปิดไว้บ่ได้ครับเนี่ย เปิดไว้เดี๋ยวน้องหมาดุกดิกเพิ่น เข้าไปย่องผัก ต้องเกาะไว้อย่างเสียแล้วครับพี่น้อง ส่วนน้องฮานน้องหมาดุกดิก <coughs> ขออนุญาตพี่น้องเฮา ตัวละฮานกับกากกากอยู่พุ่นละครับพี่น้องเลย มาเบิ่งว่าสิลงบางใดเติม ผักหวานปลาอีกพุ่นละโซนทางเก่าพุ่นละครับพี่น้องโอ้โซนทางพุ่นครับ ว่างอยู่ประมาณสิบกว่าต้น คิดว่าสิบกว่าต้นลงได้อยู่ครับก็สิแซมๆกัน ยัดกันไว้ป่ากล้วยเท่านี้แหละครับพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็ แปลงผักเนาะว่าง อาทิตย์ว่างหันก็เลย ก็เลยลงวานวาน ผักคะน้าก็ผักกาดไว้ครับพี่น้องเนี่ย กำลังงอกได้การอยู่ครับเต็มอยู่กับพี่น้องเนี่ย คอยเขาใหญ่เนาะใหญ่เข้าก็สิได้เฮ็ดนาน เอาลงแปลง ว่านไว้หลายอย่างอยู่กับพี่น้องนี่กำลังเกิดกำลังงามตัว อันนี้ผัก ผักบุ้งผักบุ้งบ้านเห็นสอดอยู่พี่น้องเลยเนี่ย เอาไว้โยกอ้อมๆแอมๆแถวป่ากล้วยเฮานี่แหละครับปลูกไว้หลายอย่างอยู่พี่น้องเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งหลายรอบแล้วล่ะ ทาง ต้นกล้วยน้อยเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปหัวไปสวนกับพาพี่พาน้องเฮาเขามาหัวสวนอยู่ข้างเฮือนข้างซ่านนี่แหละ โอ้ยพุ่นน้องห่านฮ้องกากๆอยู่พุ่น เพิ่นอยากเข้ามากินผักซะแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นต้นกล้วยงามๆนี่ น้องห่านกับกล้วยนี่ไปกันได้ขนาดเด้ครับ เห็นต้นกล้วยเป็นต้นนี่เขาแหบเอาข้าวเดียวเขาเด้อครับล้มทั้งต้นเลยล่ะ น้องห่านพุ่นฮ้องกากๆอยู่ อาหารก็ให้เขาเรียบร้อยแล้วล่ะครับ แปลงผักเนาะวิถีชีวิตพอเพียงก็ว่างก็เอา เม็ดพันธุ์เขามา มาหว่าน กำลังกำลังงอกบักหลายได้แล้วครับพี่น้องอันนี้ผักคะน้าก็ผักกวางตุ้งครับ หว่านไว้ พอเขาใหญ่จักหน่อยก็สิขยับ ขยับออกไปใส่แปลง เอาไว้ถ้าอยู่ถ้ากินแล้วครับพี่น้อง ขอแต่ว่าเขาจะขี้คร้านเนาะ เฮ็ดแปลง จังสี่ก็หว่านเม็ดหว่านในเขาลงไป เดี๋ยวเขาก็จะเป็นต้นกล้าขึ้นมาเขาจะเป็นเบี้ยขึ้นมาก็จังเอาไปปลูกครับอันนี้ก็ผัดกะเพราครับ ในการอยู่พี่น้องเลย กล้าไว้หลายแปลงอยู่ครับข้างๆ ต้นกล้วยเฮานี่แหละ อันนี้ก็ สารพัดเลยครับพี่น้องเนี่ยผักอีตูก็มาหว่านอยู่ครับผักอีตูผักคะน้าผักกาดกวางตุ้ง ผัก อีหยังแน่ล่ะครับโอ้จนลืมไปเลยพี่น้องเลย หว่านผสมผสานกันไปจังซี่แหละครับพี่น้องเนี่ย กำลังเกิดเนาะ เอาไว้แก่ๆน้ำสวนผักของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับข้างต้นกล้วย ปลูกกล้วยแซมขึ้นไปน้ำจังซี่กำลังกำลังแตกยอดครับพี่น้องเนี่ยกล้วยครับ วิถีชีวิตพอเพียงกับหว่านในผักไปน้ำ เอาไว้แต่อยู่แต่กินจังซี่แหละครับเนี่ยกำลังเกิด เปียกำลังเกิด อันนี้ถ้าจำบ่ผิดนี่เป็นเป็นบักเขือคะน้า ผัก ผักอีตู เม็ดแมงลักเข้านั่นแหละครับ มีคะน้ามีเม็ดแมงลักผักอีตูมีบักเขือ ที่หว่านลงไปครับกำลังกำลังแตกออกมาหลายอยู่ครับกำลังงอกเนาะ ไอ้เจ้าแป้งนี่ครับ อันนี้กำลังเกิดขึ้นกันครับเนี่ย อันนี้เป็นผักบุ้งครับ ผักบุ้งจีน ก็หว่านไว้ถ้าอยู่ถ้ากินไปตลอดครับพี่น้องนี่ กำลังแตกงอกขึ้นมาคือกันครับ ข้างๆสวนกล้วยน้อยนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาสารพัดอย่าง ปลูกไว้นี่แหละครับ ต้นกล้วยน้อยก็กำลังแตกใบแตกยอดกันในการอยู่ครับ ผสมผสานกันไปครับ มักท่านสามรถเท่ามือนี่แหละพี่น้อง ปลูกขะกันไปให้สารพัดย่างแล้วย่างเข้ามาแล้วก็ให้ได้อยู่ได้กินโลดครับ โอ้ต้นบักเขือกะ งอกดีอยู่พี่น้องเนี่ย หว่านผสมผสานกันระหว่าง ผักกวงผัก ผักบุ้งเนาะ ผักบุ้งจีน กับมะเขือครับมะเขือเปราะ ก็งอกหลายอยู่ครับ เดี๋ยวจังน้อยเขาใหญ่จังสิ ขยายแปลงเขาออกไปเนาะปลูกไว้อยู่ข้างๆป่าพริกหน่อยๆของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับ ต้นบักฮุ่งต้นพริกเขา หว่านไป เดี๋ยวเขาก็อยู่เขาก็ใหญ่ก็ โตขึ้นมาเขาก็ได้อยู่ได้กินแล้วครับ ต้นกล้วยมื้อนี้ล่ะพี่น้องเลย โอ้ บ่ปล่อยพื้นที่ให้ว่างเลยพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็ เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งแล้วล่ะ ต้นทุเรียนเนาะ ปลูกไว้พี่น้องสองต้นสามต้นก็พอได้อยู่ไว้ไว้แต่เขาใหญ่ ใหญ่แล้วเขาก็สิได้อยู่ได้กินตัวพี่น้องเนี่ย โซนทางนี้ก็เพิ่งลงบ่ดนครับ ผักหอม หอมแบงเนาะหอมบัวบ้านเฮาพี่น้องนะ วิถีชีวิตพอเพียงก็ลงไว้ครับกำลังสิ กำลังสิแตกกำลังสิ ใหญ่ เพิ่งลงบ่ดนครับ ผักหอมแบงพี่น้อง เฮ็ดไว้อยู่สองนานอยู่ครับ ข้างๆต้นกล้วยเฮานี่แหละครับย่างไปก็หกไปด้วย แนวอยู่แนวกินอันนี้ก็เพิ่งเอามาลงครับพี่น้องเนี่ยบ่ดนนะครับ ผักหอมแบง ปลูกไว้ก็พอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย ขอแต่ว่าเฮาอย่าขี้คร้านเป็นพ่อครับ เฮ็ดนานเขาขึ้นมาแล้วกัน ปลูกลงไปครับ ช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวเนาะช่วงปลูกผักครับบ่ต้องให้ได้ซื้อได้หา หอมแบงครับพี่น้องเนี่ยเฮ็ดไว้สองนานครับ คะคะกันไว้กับกอกล้วยเฮามานี่แหละครับกับเป็นสวนผักหน่อยเฮาแถวนี่แหละ เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งหลายรอบแล้วล่ะครับ น้องห่านกับห้องกากากที่พุ่นอยากเข้ามาสวนอยากเห็นต้นกล้วยเลยอยากมาแหบต้นกล้วยตัวพี่น้อง ต้นกล้วยข้างเฮือนข้างซ่านของวิถีชีวิตพอเพียงนี่แหละครับกำลังแตกใบ กำลังแตกยอดครับเบี้ยบ่งาม แต่ว่าเขาก็ สิใหญ่ให้กินอยู่หรอกครับพี่น้องเลย ใหญ่สำได้ก็สำนั่นแหละเนาะ โอ้โซนทางพุ่นอีกเลยพี่น้องพุ่น โซนทางนี้กับผักหวานป่าแล้วก็ ลงไปหลายเติบแล้วครับพี่น้อง ยี่สิบกว่าต้นละ เขาใหญ่สำได้กับรุ่นรุ่นน้ำกันเนาะพี่น้องเลยก็ได้ผมมีประสบการณ์ในการปลูกครับผักหวานป่า แต่ว่าก็ปลูกไว้จังซี่ล่ะพี่น้องปลูกไว้หลายเติบอยู่ครับ ย่างเข้ามาในหัวในสวนให้มันบ่อึดเจ้าอยู่แล้วกินรถครับนี่ ต้นบักฮุงต้นบักมะละกอเฮาก็กำลังใหญ่ตัว ผัดกะเพรามื้อนี้ล่ะครับบักพริกเฮามื้อนั้นล่ะกำลังสิยืดกำลังสิใหญ่ครับ ย่างเข้ามาก็ต้นบักเขือมื้อนั้นล่ะครับ เวิ้งเด็กอะ อันนี้ผักหวานเนาะพี่น้อง เคยเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งแล้วล่ะ เอาไม้เสียบเสียบอ้อมๆไว้นี่คือต้นต้นผักหวานทั้งหมดนะครับพี่น้องเนี่ย ลงไว้เนาะ บ่ หมักปุ๋ยครับ ให้มันเน่าอยู่นี่แหละครับพี่น้องเนี่ย เศษใบไม้เศษสารพัดเขาเอาลงอย่างสี่แหละครับเสร็จแล้วเขาก็ตักน้ำเขาขึ้นมาหด ต้นไม้ เป็นการหมักปุ๋ยโดยธรรมชาติครับ เฮ็ดบ่อไว้ ต้นผักหวานพี่น้อง ได้มาอีกสิบกว่าต้นก็สิลงโซนๆนี่ให้เต็มแล้วครับพี่น้องเลย แง่กันไว้แถวนี้แหละครับนี่ เหลือที่ว่างอีกนิดนึงอยู่ ก็จะเอามาลงบางนี่แหละครับพี่น้องสิบกว่าต้นก็สิพอดีครับ อันนี้ก็ลงไปแล้วล่ะหลายเติบอยู่ ต้นบักฮุ่งมูนี่เฮาล่ะครับต้นกล้วย ปากช่องห้าศูนย์ก็ลงไว้คือกันครับพี่น้อง เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเขาเมืองเนาะบ่ไปหัวไปสวนอยู่ทงอยู่ทาอยู่ไฮ่อยู่หน้าก็แวบมาหัวมาสวนอยู่ข้างเฮือนนี่ล่ะพี่น้องเลย เอาบรรยากาศอยู่ข้างเฮือนข้างซ่านมาให้พี่ให้น้องเขาได้เมืองข้างร้านค้าข้างเซเว่นน้อยกลางทงนี่แหละครับ บรรยากาศหัวสวนเนี่ยผักแพ้วเลยพี่น้องเลย กินกับลาบกุ้งกินกับซุปบัก หน่อไม้ในรายการเลยครับผักแพ้วกับเน็บไว้เนาะพี่น้อง บรรยากาศ อยู่หัวอยู่สวนข้างเฮือนข้างซ่านหมองเดิมหมองเก่านี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเข้ามาก็เห็น พืชผักที่เฮาเอาไว้ที่ผู้ทากินนี่แหละครับต้นบักเขือต้นบักพริกก็อย่าให้ขาดครับต้นบักฮุ่งก็อย่าให้ขาดพี่น้อง สารพัดแนวอยู่แนวกินบ่ต้องไปซื้อไปหาครับกล้าไว้ก็เยอะอยู่ครับคะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้งเฮาหอมแบง ลงไว้ครับ สารพัดอย่างแล้วเนาะพี่น้องบรรยากาศงามๆอยู่ข้างหัวข้างสวนเฮานี่แหละครับ สวนหน่อยๆของวิถีชีวิตพอเพียงข้างบ้านข้างซองนี่แหละครับเอามาให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง อ่ะขอบคุณพี่น้องเฮาฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปที่ได้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งครับขอบคุณพี่น้องเฮาครับสวัสดีครับ